บางคนเขาเจ้าได้หลายแสนนะคะพี่น้องหลักล้านก็มีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศเราซ่อนออกกัน <laughs> เหมือนนั่นคือน้ำมันคือน้ำมันไทยโอ้สตอกับสิความ แคบพด เทลงนี้เนาะค่ะเนาะสตอ มากค่ะเมื่อเจ้าค่ะ ปูไข่ ปูไข่ไม่ได้ดอง มีสตอแล้วก็ต้องมีหอมดอง หอมดองเนี่ยกรอบแห้งนะคะพี่น้องค่ะ ไม่หยอก ปูไข่ เอาใส่หน่อยๆมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ มันจังกินง่าย บีบเนื้อออกมา มาละ ขม แซ่บ เข้าตา เป๊ะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เอาพี่น้อง มืนตาบ่ได้ โอ้ น้ำตาแตก กินต่อ ฟ้าสิถล่มแผ่นดินสิทลาย เฮาก็กิน อย่าไปยอม สาปูเสือ พี่น้อง คนแห่ง น่ะ เหตุผลที่เพิ่นหลับตายามมันกินมันติดนิสัยค่ะ มันเป็นสัญชาตญาณเนาะพี่น้อง หอมดองแซ่บพี่น้อง กรอบหวาน รสชาติเป็นยังไงบ้างล่ะ กรอบหวาน กับหลายคนนะคะพี่น้องค่ะ ที่ถามเหมือนว่าทำเพจเฮ็ดยูทูบได้เงินแท้บ่ ก็ได้นะคะพี่น้องค่ะ ใครอยากทำแนะนำให้ทำเลย ถ่ายคลิปธรรมดา ถ่ายคลิปธรรมดาเลย เฮามักถนัดหยังกะซ่าง ก็อัพลงในเพจเฮาค่ะ สิสร้างเป็นเพจมาหรือสิเอาเป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวก็ได้นะคะ ก็ลงไปในเรีลนั่นแหละค่ะ เขาก็จะมีบอกอยู่ดอก หลายคนเขาเจ้าก็เฮ็ดออกมาบอกอยู่นะคะ เข้าไปหาค้นหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะคันมาเว้าในนี้มันสิยาวนะคะ หมู่เจ้าค่ะ ได้นะคะ เฮ็ดไปแล้วเขาหัวเราะเขาด่าว่าซั่น พี่น้องค่ะ มีทุกช่องนะคะ บ่ว่าสิผู้ดีตางามหรือว่าเฮ็ดดีเป๊ะเวอร์ ก็ต้องถืกตำหนิหรือว่าถืกอันนี้อยู่แล้วนะคะ พี่น้องคะ มันห้ามปากคนไม่ได้นะคะ พี่น้องคะ เฮ็ดไปโลด แนวใดแบบ <clears throat> แนวใดน่ะ ที่เฮาแบบบ่ได้เดือดร้อนไผ พี่น้องเฮ็ดไปเลยนะคะ นั่นล่ะ เฮ็ดบ่ยากค่ะ เฮ็ดโลดพี่น้อง เฮ็ดเลยนะคะ เพิ่นเข้ามาถามเพิ่นหลังบ้านก็หลายนะคะ บางเทื่อเพิ่นก็ได้ตอบ บางเทื่อเพิ่นบ่ตอบ เพิ่นบ่ค่อยว่างนะคะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเองอยู่ผู้เดียว อุยุอะยะอยู่ผู้เดียวนะ ทั้งลูกทั้งเต้าอยู่ คลิปนี้ก็เลยขอ เอาไม่ บางคนเขาเจ้าได้หลายแสนนะคะพี่น้อง หลักล้านก็มีนะคะ สร้างโตได้เลยแหละพี่น้อง อีปู ป้าเหมือนจะสดน้ำเลยค่ะพี่น้อง มื้ออื่นตาบวมเลยค่ะ ปูสดแฮงค่ะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดปะ แต่ว่ามันก็ต้องได้ใช้ความพยายามแน่นะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นว่าเฮ็ดไปแล้วก็เปรี้ยงป้างมื้อเดียวคลิปเดียวเลยจังซี้นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเราต้องใช้ความพยายามด้วยนะคะ ความอดทนพี่น้อง มันก็อดทนค่ะ Wern Woei เฮ็ดมานี่ ซั่ว Wern Woei สิได้เงินค่ะ อดคักอด <laughs> แต่ว่าคันผู้ใดเพิ่นโชคดี เพิ่นก็แบบว่ามาลืมบึมบามคราวเดียวนะคะ เพราะว่า Wern Woei เฮ็ดอยู่คนเดียวค่ะ ไกลหมู่พร้อม บ่มีหมู่บ่มีพวกนะคะ นั่นล่ะ ทำเลยค่ะ บางคนเฮ็ดแล้ว รายได้จุนเจือครอบครัว สร้างเฮือนสร้างซานปลดหนี้ มีเงินเป็นล้าน ซื้อไร่ซื้อนาพุ้นล่ะพี่น้อง นั่นล่ะ บ่แม่นของค่อย อยากเฮ็ดก็เฮ็ดไปเลย เพิ่นด่าก็ให้เพิ่นด่าล่ะพี่น้อง เพิ่นหัวเราะก็ให้เพิ่นหัวเราะ นั่นล่ะ ว่าแต่เฮาบ่ได้ไปเดือดร้อนไผก็พอค่ะ เดือดร้อนข่อยนี่ล่ะติ เบิ่งเจ้ากินแล้วข่อยก็อยากนำ <laughs> ขอโทษ <laughs> ขอโทษ ขอโทษนะคะ สดสะตอ แซ่บแฮง เฮ็ดไปแล้วพี่น้อง นี่แหละค่ะ เพิ่นถามมามันก็อยากตอบรวมๆในคลิปนะคะ เพราะบางเทื่อบ่มีเวลาพี่น้องค่ะ เวียกหลายบ่แม่นดังเด้ <laughs> คนดังบ่ได้ว่ายิ่งว่านะ บ่แม่นค่ะ เวียกหลายพี่น้อง นะคะ บ่ว่างนะคะ มื้อเจ้าค่ะ ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 วันสุขสุขคนค่ะ ขอบคุณค่ะ